สะเก็ดไฟนะ แล้วตรงนี้จะเดือดเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะทำตัว หัวเชื่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น็อตเข้าไปในรูนี้ แล้วก็ลวดเชื่อมมาใส่ DIY ทุกอย่างที่คิดได้นะครับวันนี้ผมก็มาทำการทดลองทำเครื่องเชื่อม ด้วยน้ำโค้กนะครับ ก็เริ่มจากปลั๊กไฟนะครับนี่จะต่อเข้ากับไฟ AC นะครับต่อเข้ากับไฟ 220 โวลต์นะครับ เรามาดูสายสีน้ำเงินนี่นะครับสายสีน้ำเงินก็จะมานี่นะครับ ดูตามเลยนะครับก็จะเข้าตรงนี้นะครับซึ่งผมทำไว้เป็นน็อตนะครับ แล้วก็ จะทำขั้นกันแบบนี้นะครับแล้วก็เข้ามานี่นะครับ แล้วก็มาที่หัวเชื่อมนะครับเป็นลวดเชื่อม ซึ่งผมได้ทำไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเส้นสายสีดำนะครับ สายสีดำก็จะมานี่นะครับ เป็นสายไฟมาถึงนี่นะครับ ซึ่งผมก็จะเอามาต่อกับตัวนี้นะครับ ผมจะทำมาต่อกับเหล็ก แล้วผมก็จะเอามาพันกัน แบบนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเชื่อมได้ไหมนะครับ ทำเชื่อมด้วยน้ำโค้กนะครับแล้วทีนี้ผมก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็จะเอาตัวนี้มาใส่แบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่ จะทำแบบนี้ เอามาใส่ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเทน้ำโค้กใส่ไปในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เอาน้ำโค้กนี้ครับเทลงไปในขวดนี้นะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่ามันจะเชื่อมได้ไหมนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ การทดลองนี้ นะครับน้ำโค้ก เรากินดู เราก็จะเทน้ำโค้กเข้าไปในนี้นะครับ เทเข้าไปเลย นี่ครับน้ำโค้กเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราเอาตัวนี้นะครับ ลงไปแบบนี้เลย นะครับเราก็จะมาวางไว้ตรงนี้ก่อน นะครับนี่เป็นการทดลองนะครับ เป็นอันตรายนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามา เสียบปลั๊กกันดูนะครับเราจะทำการทดลองเราต้อง safety ตัวเองด้วยนะครับโดยการใส่ถุงมือกับรองเท้าด้วยนะครับ นี่เราต่ออะไรครบหมดแล้วนะครับ แล้วเราจะทำการเสียบปลั๊กกันดู อันนี้ก็คือปลั๊กไฟเราที่มันมีไฟอยู่แล้วนะครับ แล้วเราทำการเสียบเลยนะครับ ตอนนี้เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะเชื่อมได้ไหมนะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าจะมี ไฟ แมบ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 นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตที่น้ำโค้กเรานะครับ มันเหมือนจะปฏิกิริยาอะไรสักอย่างนะครับ มันละลายมันละลายมันไม่ละลายนะโอ้ครับดูครับ แต่คงเอาจะไปใช้งานจริงไม่ได้นะครับแบบนี้ แต่ว่าน้ำโค้กเรามีฟองนะครับถ้าเราแช่ไว้ โอ้ มีฟองด้วยนะครับ ถ้าเราแช่ไว้แบบนี้ น้ำโค้กเดือดเลยครับ เห็นไหมครับล้นลงแล้ว ถ้าเราแช่ไว้ ดูครับ สะเก็ดไฟนะ แล้วตรงนี้จะเดือดเลยนะครับ เป็นฟองขึ้นมาแบบนี้เลย เห็นครับ เป็นฟองปุ๊บปุ๊บขึ้นมาแบบนี้เลย โอเค การทดลองนี้ก็ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ โอเคแล้วเรามาดูน้ำโค้กเรากันนะครับ ดูสภาพน้ำโค้กเรา ดูสภาพน้ำโค้กเรานะครับ อันนี้ผมถอดปลั๊กแล้วนะครับ โอ้น้ำ รู้สึกว่า น้ำโค้กเรา มันร้อนนะครับ สังเกตว่าขวดตรงนี้มัน ผิดรูปเลยนะครับ แต่ว่ามาจับดูนี่ร้อนเลยครับเป็นน้ำร้อนเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาเทออกดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง เทออกดูกันเลยนะครับ แต่ตอนนี้โค้กเรามันร้อนมากเลยนะครับ ดูนะครับมีอะไรไหมควันขึ้นเลยครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การทดลองนี้ ก็เป็นการทดลองนะครับ มันอันตรายนะครับอย่าทำตามนะครับ ถ้าใครคิดจะทำนะผมทำให้ดูแล้ว คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปทดลองเล่นๆเฉยๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ